รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับรายการเกษตรไทยไอดอล เมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูแล้งครับเกษตรกรหลายคนอาจจะคิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะเราจะปลูกพืชอะไรดีนะครับที่ประหยัดน้ำแต่ไม่ประหยัดกำไรเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ครับอยู่ที่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีอยากรู้ว่าเขาปลูกอะไรดีก็ตามไปดูกันเลยครับไปกันเลย ที่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีเกษตรกรที่นี่เขามีพืชดีเหมาะแก่การเพาะปลูกในช่วงหลังเก็บเกี่ยวนาข้าวตอบสนองนโยบายรัฐบาลในการปลูกพืชอายุสั้นใช้น้ำน้อยดูไปหน้าตาก็คล้ายๆจะเป็นถั่วว่าแต่นี่มันถั่วอะไรกันล่ะครับ
พื้นที่แปลงนี้เนี่ยก็ปลูกข้าวเป็นหลักนะครับปลูกต่อเนื่องมาหลายปีจนดินเนี่ยมันเริ่มเสื่อมโทรมเกษตรกรก็อย่างพวกผมเนี่ยก็เลยหาพืชทางเลือกเนี่ยเข้ามาปลูกกันก็คือถั่วและญี่ปุ่น
พี่วันชัยเกษตรไทยไอดอลของเราปลูกถั่วเหลืองฝักสดหรือที่คุ้นหูกันในชื่อถั่วแระญี่ปุ่นหลังการทำนามากว่าสิบปีได้มาตรฐานถึงขั้นส่งออกวันนี้โอกาสดีที่เขาชวนมาลุยในแปลงถั่วเหลืองก็ไม่ต้องเกรงใจกันละครับ พี่วันชัยครับ
ครับ
พื้นที่ปลูกทั้งหมดยี่สิบสองไร่ตรงนี้นะฮะ
ครับ
เนี่ยโอ้โหมีถั่วนี่หลายระยะเลย
ครับมี
ตั้งแต่ระยะตรงนู่นข้างหลังคือ
อ่ายี่สิบกว่าวัน
ยี่สิบกว่าวัน
อันนี้ก็สามสิบกว่าวัน
สามสิบกว่าวัน
ครับ อันนั้นก็ห้าสิบ
ห้าสิบกว่าวันอันนั้นใกล้เก็บละ
ใกล้เก็บแล้วก็
ครับแต่คำถามผมคือฮะทำไมพี่เนี่ยอยู่ฝั่งเปียก ผมทำไมอยู่ฝั่งแห้งฮะอันนี้คืออะไรยังไงพี่
อ๋อตอน อ่าตอนนี้เราเริ่มปั๊มน้ำเข้าสู่แปลงแต่ในล็อกนี้เต็มแล้วเดี๋ยวก็จะให้คุณเบียร์นะช่วยเปิดให้หน่อยครับ <laughs> อยู่ตรงนั้นพอดีครับ
คือ ที่พี่ถือมาไกลๆเนี่ยถือมายกมาให้ผมเปิดตรงนี้
<laughs> ครับครับ
อ๋อ
ถั่วเหลืองฝักสดใช้น้ำน้อยก็จริง แต่ต้องมีวิธีบริหารการจัดการที่ดี พี่วันชัยแบ่งแปลงเป็นล็อกๆ สูบน้ำเข้าล็อกแรกก่อน ทิ้งไว้ให้ดินเก็บความชื้น ก่อนปล่อยลงสู่ล็อกต่อไปล่ะครับ
ถ้าเราดูตรงนี้นะเขาก็จะเริ่มซึมขึ้นมา
ครับเริ่มซึมขึ้นหลังแปลง
จริงๆถ้าเกิดเราออกเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะซึมขึ้นจนหลังร่อง
ครับ
เราก็จะขุด
ขุดอ่าเพื่อย้ายแปลงให้น้ำไปแปลงที่สอง
ตรงไหนพี่
เนี่ยครับ <laughs>
อ๋อ เอาตรงนี้นะ
ครับ
นี่อย่างนี้เลยนะ
ครับ นี่นะครับคือการหมุนเวียนน้ำ
อ๋อ
นะครับไปสู่แปลงที่สองระดับน้ำเนี่ยมันจะไล่ไปแต่ละอันเนี่ยไม่เท่ากันเพราะน้ำจะไหลจากอันอันสูงไปหาที่ต่ำครับก็เดี๋ยวมันก็ละลายไปหมดครับ
ผมต้องโกยเข้าข้างด้วยไหมครับ อืม
ครับนั่นแหะเสร็จแล้วครับก็คือ
เสร็จเสร็จแล้ว
ครับงานก็ไม่มีอะไรมากครับเพียงแต่ว่าเพิ่มรายละเอียดในการดูแลไม่ให้ท่วมกันนั่นเอง
เมื่อน้ำในแต่ละแปลงเริ่มแห้งก็สูบน้ำเข้าใหม่โดยปกติก็จะกินเวลาประมาณเจ็ดวันถั่วเหลืองฝักสดชอบดินชื้นแต่ไม่แฉะพี่วันชัยบอกว่าสูบน้ำเข้าประมาณสัปดาห์ละครั้งก็พอนะครับ วิธีนี้ใช้น้ำเพียง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการทำนาประหยัดน้ำกว่าเยอะเลย อายุการเก็บเกี่ยวของถั่วเหลืองฝักสดก็อยู่ที่หกสิบแปดวันหรือประมาณสองเดือนนิดๆอย่างแปลงนี้อายุห้าสิบสองวันก็ใกล้ได้เวลาเก็บขายกันแล้ว
ตรงนี้ที่บอกห้าสิบสองวัน
ครับ
ตรงนี้นะฮะ โอ้ยนี่ไม่กี่วันก็เก็บแล้วดี
อันนี้ฝักที่สุดท้ายที่เติบโตนะครับผลผลิตที่เก็บได้นะครับก็ประมาณตกอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด ฝัก
ถั่วเม็ดใหญ่ขนาดนี้หนอนแมลงไม่สนใจกันเลยหรือครับพี่
ถั่วเนี่ยถ้าเกิดมันแก่แล้วเนี่ย หนอนมันก็ไม่ค่อยกินแล้วเพราะว่าหนอนที่ใช้ฟีโรโมนดักเนี่ย
ฮะ
มันจะเป็นหนอนกินใบ
อ๋อ
ตอนนี้เราก็ต้องมาป้องกันฝักก็คือหนอนพุทราที่มันกินลูกพุทรา
ครับ ครับ
มันคนละตัวกัน
ฟีโรโมนก็คือตัวที่เราเห็นเป็นขวดพลาสติก
ใช่ครับใช่ครับ
อยู่ตรงแบบหัวนาเนี่ย
ครับครับ
พี่วันชัยใช้สารไล่แมลงควบคู่ไปกับเจ้าขวดดักแมลงที่มีสารฟีโรโมนล่อให้ผีเสื้อมาติดกับลดการวางไข่ที่สร้างความเสียหายให้กับต้นถั่วอย่างที่เห็นนี่นะครับดูสิครับผีเสื้อที่ดักได้ไม่ใช่น้อยๆเลยนะเนี่ย นอกจากผลผลิตคือฝักถั่วงามๆให้ผู้ปลูกได้น่าชื่นตาบานกันแล้วข้อดีของถั่วเหลืองฝักสดยังไม่หมดนะครับว่ากันว่าอยู่ที่รากนี่แหละครับ
ไงพี่
ไลโซเบียมตัวนี้นะครับก็คือแหล่งสะสมอาหารของต้นถั่วซึ่งเหมือนกับเปรียบก็เหมือนครัวของต้นพืชอะต้นถั่ว
ก็คือเขาจะไว้มีหน้าที่ตรึงไนโตรเจนหรือเปล่า
ตึงไนโตรเจนในดินครับ
อ๋อ
รัฐบาลนะครับโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็กรมส่งเสริมเกษตรได้มีนโยบายให้จังหวัดที่ประสบปัญหาพื้นที่ภัยแล้งเนี่ยแล้วก็อุทัยธานีด้วยนะครับไปบูรณาการความร่วมมือกับภาคเอกชนนะครับหรือที่เรียกว่าประชารัฐส่งเสริมให้กับพี่น้องเกษตรกรที่เคยทำนาปัง นะครับในหลายพื้นที่เนี่ยปรับเปลี่ยนตัวเองมาปลูกพืชฤดูแล้งอายุสั้นใช้น้ำน้อยแล้วก็ผลตอบแทนดีอย่างถั่วเหลืองฝักสดนี่นะครับที่สำคัญคือมีตลาดรองรับครับ
คนปลูกได้ถั่วธาตุอาหารก็กลับสู่ดิน win-win กันทั้งคู่ แต่ไม่ใช่แค่ถั่วเหลืองฝักสดที่ส่งเสริมให้ปลูกกันในช่วงหน้าแล้งอย่างนี้นะครับ ที่หนองฉางเขายังมีตัวเลือกอื่นอีกด้วย นั่นก็คือ ไม่ <laughs> ไม่ใช่แมวตัวนี้ครับคำตอบก็คือ ข้าวโพดอาหารสัตว์ละครับ
สำนักงานเกษตรอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยเราทำงานกันเป็นทีมโดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยเราก็ประชุมชี้แจงให้พี่น้องเกษตรกรเข้าใจว่าอำเภอหนองฉางเนี่ยมีพื้นที่ทำนา หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ไร่ แล้วก็มีพื้นที่ทำนาปรังเนี่ย แปดหมื่น ไร่ ใน แปดหมื่น ไร่เนี่ยพี่น้องเกษตรกรประสบปัญหาเรื่องภัยแล้งไม่มีน้ำทำนา ในปีนี้เนี่ยเราเปลี่ยนจากนาปรังมาเป็นข้าวโพดเนี่ยตอนนี้หมื่นกว่าไร่ ที่ทำอยู่ในเขตอำเภอหนองฉาง เนื่องจากว่าการดูแลรักษาง่ายใช้น้ำน้อยใช้น้ำเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากการที่ทำนา
ก็เดิมทีก็ทำนา ตอนนี้น้ำมันน้อยก็หันสับเปลี่ยนมาทำข้าวโพด ผลออกมาก็น่าพอใจ
พี่น้ำค้างเกษตรไทยไอดอลอีกคนที่ปรับเปลี่ยนที่นามาเป็นไร่ข้าวโพดสำหรับช่วงหน้าแล้งอย่างนี้
พี่น้ำค้างครับ บริเวณที่เราเดินอยู่ตรงนี้เนี่ย เดิมเนี่ยคือทำนาเหรอ
ตรงนี้เนื้อที่ประมาณสิบหกไร่แต่ทำนาแค่สิบสองไร่
ข้าวโพดเนี่ยใช้น้ำเยอะเหมือนทำนาไหม
ไม่เยอะจ้ะ อย่างทำนาร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ข้าวโพดก็ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์จ้ะ
อุ้ยลดลดลงเกินครึ่งอีกนะ
เมื่อน้ำมีน้อยก็ต้องใช้สอยอย่างคุ้มค่า แปลงข้าวโพดของพี่น้ำค้างให้น้ำเดือนละสองครั้ง น้ำได้ครึ่งร่องก็ถือว่าใช้ได้แล้วล่ะครับ ว่าแต่น้ำใสๆอย่างเนี้ยพี่น้ำค้างเอามาจากไหน
เป็นบ่อบาดาลใช้แป๊บท่อปัตตะล่อนอย่างเงี้ยแต่ใช้หน้าสามแบบเนี้ย
ขุดลงไปลึกไหมฮะ
ประมาณ สามวาอ่าเอาหกเมตรจ้ะแต่ก็เหนื่อย
ประมาณหกเมตร และเจาะเจาะทีเดียวนี่ใช้ได้ตลอดเลยไหมฮะ
ใช้ได้ตลอดเลยนานแล้วเนี่ย
อ๋ออย่างอย่างนี้คือขึ้นมานะ
อ่า
เราก็เปิดตลอดเลยสามวัน
เปิดตลอด
คือต่อจุดเดียว แล้วก็ไล่ไปทั่วเลย
พื้นที่ปลูกข้าวโพด สิบสอง ไร่ เจาะน้ำบาดาล หนึ่งจุด อยู่ได้ เพราะการบริหารจัดการน้ำที่ดียังไงล่ะครับ
นาเนี่ยต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ตลอด แต่ข้าวโพดเนี่ยเราจะให้ประมาณ สิบห้าวันต่อหนึ่งครั้ง แล้วครั้งหนึ่งก็ประมาณ สองสาม วัน แล้วในอนาคตเนี่ยเราจะพัฒนาเกษตรกรออกไปว่าให้ใช้ระบบน้ำหยดหรือว่าใช้ สปริงเกอร์เข้ามาช่วย ก็จะเป็นการลด ภาระเรื่องการใช้น้ำ
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และถั่วเหลืองฝักสดเป็นหนึ่งในทางออกของการปลูกพืชในช่วงหน้าแล้งแล้วรายได้ล่ะครับเกษตรไทยไอดอลของเราจะอยู่ได้หรือเปล่า
ผู้หญิงก่อนแล้วกันนะพี่เนาะ
ครับ
อ่ะข้าวโพดครับเป็นยังไงบ้างครับผลผลิตที่ได้ในรอบที่ผ่านมา
ก็ก็ดี
ดีนี่คือยังไงพี่
ดีก็ดีก็ทำนา
ไร่ละเท่าไหร่เออได้ไร่หนึ่งเท่าไหร่มา
ละ ไร่ละหนึ่งเกียน
พันห้าร้อยโล
พันห้าร้อยโลอ่า
พันห้าร้อยโลคือหนึ่งเกวียนก็คือหนึ่งจุดห้าตัน
อ่า เกียนละเก้าพันสี่
โอเคเยี่ยมเลย
เยี่ยม
ปกติในหน้าแล้งอย่างนี้นี่เราต้องทำอะไรถ้าเกิดว่าไม่ได้ปลูกข้าวโพด
ปกติหน้าแล้งนี่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเพราะว่ามันไม่มีไม่มีฝนไม่มีน้ำเลยปกติที่ที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
อืม ฮะ
ไม่ได้ทำอะไรปล่อย
อันนี้ก็เพิ่งได้เริ่มทำ
เริ่มทำ
ก็ถือว่าครั้งแรกก็ถือว่าประทับใจละ
จ้ะ
อันนี้คือคือเรียกว่าเป็นปลูกข้าวโพดนี่คือมือใหม่เลย
มือใหม่เลย
มือใหม่เลยแต่ผลตอบรับเนี่ยถือว่าโอเค
อ่า โอเคจ้ะ
ทีนี้มาถามว่ามือเก๋าก่อนของถั่วเหลืองฝักสด
ครับ
ถือว่าเป็นมือเก๋ากี่ปีแล้วพี่ที่ปลูกมา
ก็สิบกว่าปีแล้วครับ
พี่น้ำค้างเนี่ยสิบสองไร่ของพี่บรรชัยปลูกกี่ไร่ครับ
ผมทำตอนนี้ก็ตกร้อยกว่าไร่
ร้อยกว่าไร่เอง
<laughs> ส่วนตัวส่วนตัว
ขำๆนะ
<laughs> ช่วงปีที่ผ่านมานี่ก็ค่าเฉลี่ยผลผลิตต่อไร่ต่อตันนี่ก็
ครับ
พันหนึ่งร้อย กิโล
พันหนึ่งร้อยกิโล
ครับในราคาประกันที่ สิบหกบาทห้าสิบ
อ๋อเขามีประกันด้วย
ประกันราคาครับ ต้นทุนถั่วเนี่ยผมยอมรับว่า เป็นต้นทุนที่สูงนะฮะเพราะเป็นพืชอายุสั้น
อืม ครับ
นะครับ มีการดูแลที่เข้มข้น
อืม
นะครับ โดยเฉพาะเรื่องสารเคมีเนี่ย
อืม
จะมีไม่ได้เลยนะครับ มีการสุ่มตรวจก่อนเก็บนะประมาณ
อืม
เจ็ดถึงสิบ วัน คือต้นทุนที่เราได้กับที่เราจะต้องจ่ายเนี่ย
อืม
คือส่วนที่เหลือก็ ห้าสิบห้าสิบ
ผมว่าหมื่นหนึ่งเนี่ยทุนก็ประมาณห้าพันประมาณนั้นห้าสิบห้าสิบ
ครับ ครับ ใช่ครับ
เปรียบเทียบกับการทำนาในฤดูอย่างเงี้ยนอกจากประหยัดน้ำและแน่ๆแล้วสิ่งที่เราทำแล้วได้รับกลับมาเนี่ยเรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีก็ทำนา
อืม
มันมัน มันแตกต่างกันนาเยอะเพราะว่านานี่เราจะต้องลงทุนเยอะ
อืม
แล้วก็ต้องใช้น้ำมาก
ครับ
แล้วก็ปุ๋ยยาเราก็ต้องฉีดเรื่อยๆ
ครับ
ข้าวโพดนี่ทำแบบ พอลงทุนขั้นขั้นแรกมันสูงแต่ต่อมามันก็ น้อยลงน้อยลงมาก
อืม นี่ยิ้มเลยปลูกข้าวโพด <laughs> นี่จะกลับไปทำนาไหม
คิดว่าถ้าข้างหน้าเนี่ยนะถ้าเกิดผลดีน้ำดีก็อาจจะกลับไปทำมั่ง
อืม
เหมือนสลับกันนะสลับเปลี่ยนกันทำทำซ้ำกันมากๆมันก็จะไม่ค่อยมีได้ผล
ครับ ครับ ถั่วเหลืองแล้วครับ
ในเรื่องของการปรับปรุงดินนะครับ ผมถือว่าเป็นหัวใจสำคัญกับเกษตรกรไทยที่เราทำนากันมานานเนี่ย
ครับ
นะฮะดินสภาพดินมันเสื่อมโทรม ภาษาชาวบ้านเขาเรียกดินมันตายอะนะครับ
อืม
ในเมื่อเราทำถั่วเนี่ยพืชตระกูลถั่วไม่ว่าจะเป็นในพวก ปอเทืองหรืออะไรก็ช่างเนี่ยถ้าเราปลูกเนี่ยบำรุงดินเนี่ยเพิ่มไนโตรเจนในดินนะครับ
อืม
แล้วก็ถั่ว ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเป็นพืชที่กินน้ำน้อยนะครับ อายุสั้น
ครับ
เราสามารถที่จะหาพืชที่ต่อเนื่องได้
ครับ
ในหน้าแล้งนะครับเมื่อปลูกแล้วเนี่ยดินพวกปุ๋ยต่างๆมันอยู่ในดินหมด
อืม
เพราะการรู้จักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ปรับตัวเปิดรับสิ่งใหม่ๆ แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเกษตรไม่ดับถ้ากลับหัวคิด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เต็มใจอย่างยิ่งที่จะบอกว่าพี่น้ำค้างและพี่วันชัย คือเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ล่ะครับ